ต้องบอกนะคะว่านักลงทุนทองคำตอนนี้ก็จับตาดูนะคะการประชุมของ FOMC หรือ Fed ค่ะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ เดี๋ยวเรามาวางกลยุทธ์กันนะคะว่าจากนี้ไปควรจะเล่นสั้นเล่นยาวหรือซื้อเข้าซื้อเมื่อระดับราคาเท่าไหร่กันดีนะคะกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยคืนนี้เขารอเรื่องของเฟดกันนะคะ ต้องถามคุณนัทก่อนว่าตลาดทองมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือสำหรับประเด็นทางเฟดนะคะที่จะมีการแถลงการคืนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองกันจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศในช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็มีทั้งดีกว่าคาดบ้างแย่กว่าคาดบ้างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมก็ถือว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ดูฟื้นตัวแบบอ่อนๆเท่านั้นนะคะอย่างจะเห็นได้ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะที่ประกาศไปล่าสุดก็ถือว่าสูงกว่าคาดเล็กน้อยนะคะแต่ว่าตัวเลขตัวอัตราการว่างงานนะคะก็สูงขึ้นที่ระดับ
ค่ะ อืม ค่ะ
7.6% ก็จะเห็นได้ว่ามันก็สวนทางกันนะคะแล้วก็จากตัวเลขต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ยังมองว่าเฟดก็น่าจะยังคงใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยจากการที่ส่วนใหญ่คาดการณ์กันนะคะว่าทางการผลการประชุม FOMC นะคะก็น่าจะยังไม่ได้มีการหยุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องจับตาดูนายเบนเบอร์นันเก้นะคะที่จะมีการแถลงการประมาณ 1:30 น.บ้านเรานะคะว่าการแถลงการเนี่ยจะมีการบอกใบ้ถึงตัวระยะเวลาการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีการพูดถึงว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีการหยุดเมื่อไหร่นะหรือว่าจะใช้ถึงเมื่อไหร่เพียงแต่ว่าบอกว่าใช้ถึงตัว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเมื่ออัตราการว่างงานลงไปถึง 6.5% ซึ่งถึงณปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าอยู่ที่ระดับห่างมากนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าระดับอัตราการว่างงานของสหรัฐก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องอาจจะต้องจับตาดูว่าไม่ว่าจะเป็นการ พูดถึงระยะเวลาการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าจะมีถึงเท่าไหร่หรือว่าจะพูดว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีการลดไซส์ลงไหมจาก 85,000 ล้านตรงนี้นะคะจะมีการลดไซส์ลงแค่ไหนหรือว่าจะถึงภายในสิ้นปีนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งต่างๆที่ตลาดกำลังจับตาดูว่าจะมีการบอกใบ้ถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหมนะคะแต่ว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยถ้าให้มองกันเนี่ยก็อาจจะยังคาดว่าอาจจะยังไม่ได้หยุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในตอนนี้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรพลิกโผนะคะโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนนี่มีอยู่ค่อนข้างสูงเพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในจริงๆสัปดาห์ที่แล้วจนต่อเนื่องถึงสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเท่านั้นแล้วก็ถือว่านักลงทุนคือจริงๆตอนนี้ตลาดการเงินทั่วโลกนะคะจริงๆไม่ใช่แค่ทองคำตลาดหุ้นเองก็ตามนะคะก็จับตารอดูการประชุมของเฟดค่ำคืนนี้อยู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้ตลาดทุกๆตลาดเคลื่อนไหวผันผวนแต่ว่าตลาดบ้านเราอาจจะต้องรอพรุ่งนี้นะคะสำหรับตลาดหุ้นเปิดมาหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Gold Future เองก็ตามนะคะแต่ว่าถ้ามองว่าถ้าเป็นไปตามคาดก็คือ มีการใช้มาตรการต่อเนื่องนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงการหยุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรนะคะหรือว่าไม่ได้บอกว่าจะหยุดเมื่อไหร่ตรงนี้เนี่ย โอกาสที่ราคาทองคำหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆจะปรับตัวขึ้นก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการปรับตัวขึ้นของทองคำนะคะก็ยังมองกรอบด้านบนอยู่ที่ระดับแนวต้านที่สำคัญ 1,425 เหรียญอยู่นะคะก็ยังบริเวณนั้นเนี่ยแรงขายทางกำไรก็น่าจะยังมีออกมาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ราคาทองคำก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ไปได้นะคะก็ถือว่ายังมีแรงขายทำกำไรอยู่ที่ระดับ
ค่ะ ค่ะ
1,425 เหรียญนะคะแต่ว่าถ้าให้เราดูกันในคืนนี้นะคะอาจจะดูกรอบสั้นๆก่อนก็ได้ที่ระดับ 1,374 เหรียญ 1,380 เหรียญแล้วก็ 1,390 เหรียญนะคะแต่ว่ากรอบของสัปดาห์เนี่ยที่ให้ดูแนวต้านที่สำคัญก็
ค่ะ
1,400 เหรียญแล้วก็ 1,425 นะคะแต่อีกทางหนึ่งนะคะการที่ถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงตัวการชะลอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการย่อตัวลงมาก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วในณปัจจุบันนะคะอาจจะดูแนวรับก่อนที่ระดับ 1,360 ก่อนนะคะว่าราคาทองคำสามารถยืนได้ไหมนะคะถ้าเกิดหลุดระดับ 1,360 เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับลงมา 1,340 แล้วก็ 1,320 เหรียญอีกทีนึงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมองแนวรับที่
ค่ะ
1,360 แล้วก็ 1,340 เหรียญก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดว่าอาจจะไม่ได้มีการชะลอตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้ามีการพูดถึงว่าในอนาคตมีการแตะเปยๆนะคะก็อาจจะทำให้ราคาทองคำอาจจะปรับตัวลงมาบ้างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแนวรับที่ระดับ
ค่ะ
1,340 ก่อนว่าจะรับอยู่ไหมนะคะเพราะว่าถือว่าในเดือนนี้เนี่ยที่ราคาทองคำลงไปทำต่ำนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 1,340 เหรียญค่ะ
ค่ะ
ค่ะฟังอย่างนี้แล้วนักลงทุนบอกว่าคงต้องรอจับตาดูแต่ว่าถ้าดูเทรนด์แบบกว้างๆแล้วตอนนี้ยังอยู่ในขาลงหรือเปล่าคะ
คือจริงๆเนี่ยกรอบใหญ่ๆยังถือว่าเป็นขาลงนะคะหลังจากที่หลุดระดับ 1,525 เหรียญลงมานะคะแต่ว่าในกรอบระยะสั้นถ้าเกิดว่าสามารถประคองตัวเหนือระดับ
ค่ะ
1,360 เหรียญได้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังถือว่าอาจจะเป็นการพักตัวนะคะพักฐานแล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีการปรับตัวขึ้นในระยะสั้นได้นะคะแต่ว่าคือกรอบใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดตั้งแต่การลากกราฟลงมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้ายังไม่เบรกขึ้นไป
ค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นกรอบขาลงอยู่ซึ่งจุดที่จะหลุดขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผลการประชุมเป็นไปตามคาดอะไรราคาทองคำก็น่าจะยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบตรงนี้นะตอนนี้เราก็ดูประมาณ
ค่ะ
1,340 เหรียญจนถึง
ค่ะ
1,425 เหรียญนะคะ
อืม
ก็ราคาทองคำน่าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าคือราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็ยังถือว่าเบาบางนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตลาด physical เองก็ตามนะคะถือว่าหลังจากที่ทั้งทางอินเดียมีการปรับขึ้นภาษีแล้วก็ไม่ใช่ season ในการซื้อตัวตลาด physical นะคะก็ถือว่าปริมาณการซื้อขายจะน้อยลงไปในตรงนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
รวมถึง ดีมานอย่างแรงขายของกองทุนก็ถือว่าชะลอลงไปนะคะหลังจากที่เคยมีการกลับมาซื้อครั้งหนึ่งแค่วันเดียวนะหลังจากนั้นก็ถือว่านิ่งๆไม่ได้มีสถานะเปลี่ยนแปลงหรือว่าถึงมีการขายก็มีการขายออกมาอย่างเมื่อวานก็ขายมาตันกว่าๆอะไรเท่านั้นนะคะปริมาณการขายก็ถือว่าก็ชะลอลงไปด้วยแต่ว่าก็ถือว่าปริมาณการซื้อขายของนักลงทุนโฟลว์เงินยังอาจจะไม่ได้เข้ามาในทองคำอีกครั้งนะคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในตลาดในโลกเนี่ยอาจจะจับตาสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะคะเพราะว่าอย่างตลาดหุ้นบ้านเราก็ถือว่าปีนี้ต่างชาติก็ขายออกไปค่อนข้างมากแล้วทีเดียวนะคะอย่างวันนี้ก็
ค่ะ
net sell อีกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องจับตาดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะยังไม่ได้ถึงจังหวะที่ปรับตัวลงนะคะตัวโฟลว์เงินอาจจะยังไม่ได้โยกกลับมาทองคำแล้วก็ราคาทองคำอาจจะต้องรอการฟื้นตัวให้ดีก่อนนะคะแข็งแรงก่อนแล้วอาจจะเริ่มเข้ามามีดีมานซื้ออีกครั้งค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะที่คุณแอดบอกว่ามันต้องเบรกเนี่ยแล้วจะเปลี่ยนขาเนี่ยขาบนนี้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะเป็นจุดตัดนะ
คือ ในตอนนี้นะจริงๆแล้วอาจจะต้องกลับขึ้นไปที่ 1,525 เหรียญเบรกขึ้นไปนะคะ
แหมเป็นร้อย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ารอบ rebound ในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ปรับลงมาทำต่ำสุด 1,320 เหรียญนะคะก็มีการดีดตัวขึ้นไป
<laughs> ค่ะ
1,480 กว่าเหรียญนะคะก็ยังไม่สามารถผ่าน 1,500 เหรียญเพราะฉะนั้นอาจจะดูที่ระดับ
ค่ะ
1,500 1,525 ก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าสามารถทะลุจุดนั้นขึ้นไปได้นะคะถือว่าน่าจะมีแรงเข้ามาซื้ออีกนะคะแต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้เราดูเป็นกรอบสั้นๆไปก่อนเพราะว่าการที่จะปรับขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ยังห่างอีกค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าอีกนิดหนึ่งนะคะรู้สึกว่าหลายคนจะหวั่นไหวถ้าสมมติว่ามันมีอะไรที่มันพลิกโผขึ้นมาในค่ำคืนนี้มีโอกาสหลุด1,300ไหมคะ
คือสำหรับตรงนี้นะก็ยังมองว่า ดาวไซด์ยังน้อยสำหรับทองคำนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่าทองคำก็ปรับตัวลงมาจากตัวการคาดการณ์ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็การที่ราคาทองคำถือว่าปรับลงไปแรงในช่วงเดือนเมษายนแล้วก็ถือว่า
ค่ะ
ผลตอบแทนอาจจะติดลบเทียบกับผลตอบแทนของสินทรัพย์อื่นๆนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำถ้าเกิดว่ามีอะไรออกมาพลิกโผนะคะสำหรับตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยโอกาสที่จะปรับตัวลงค่อนข้างสูงแต่ว่าสำหรับในตลาดทองคำนะคะในทิศทางขาลงของทองคำในตอนนี้อาจจะมองว่าดาวไซด์อาจจะน้อยกว่าตลาดอื่นๆนะคะก็ยังมองที่ระดับ
ค่ะ ค่ะ
1,300 เหรียญอยู่ค่ะไม่น่าจะหลุดค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะทีนี้นอกจากปัจจัยเรื่องของ QE แล้วยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่จะมีผลต่อราคาทองคำอันเอาเป็นว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับช่วงนี้นะจริงๆแล้วตัวหลักๆที่ปีนี้ทองคำก็จับตาเลยนะคะก็เป็นทางด้านเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะจริงๆก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีเพราะจะเห็นได้ว่าทางด้านยุโรปนะคะซาซาไปในปีนี้นะคะแล้วก็ไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่าก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็ยังไม่ได้มีประเด็นแรงๆอะไรแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คือสำหรับที่ต้องจับตาเนี่ยก็คือพอเป็นเศรษฐกิจสหรัฐ สิ่งที่นักลงทุนจับตาก็คือตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นหลังจากครั้งนี้นะคะก็ยังมีการประชุมของทาง
ค่ะ
FOMC เรื่อยๆนะคะทุกๆโดยเฉลี่ยแล้วประมาณทุกๆ 2 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตลาดก็จับตาดูเรื่อยๆในการประชุมของทางสหรัฐรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่มีการประกาศออกมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาดูค่ะ
ค่ะคุณนัทคะถ้าดูทองคำแบบนี้ช่วงนี้หลายคนบอกแหม1,300มันก็ไม่มันคือก่อนหน้านี้มันขึ้นมาตลอดแล้วมันก็ย่อมาประมาณ1,300
ค่ะ
ขอทราบกรอบทั้งปีได้ไหมจะได้รู้ว่าประเมินตัวเองว่าเอ๊ะมันน่าเข้าไปลงทุนแล้วหรือยังถ้าใครอยากเล่นยาวๆหน่อยเนี่ย
ค่ะก็สำหรับตรงนี้อาจจะดูแนวรับก่อนนะคะที่ระดับ
ค่ะ
1,300 เหรียญก่อนถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญในช่วงแรกนะคะถ้าเกิดว่าไม่หลุดเนี่ยตรงนี้
ค่ะ
1,300 1,340 เหรียญก็เป็นจุดที่อาจจะทยอยเข้าไปสะสมได้นะคะแต่ว่าถ้าหลุดระดับ
ค่ะ อือฮึ
1,300 เหรียญนะคะอันนี้เรามอง 1,250 เหรียญก่อนแต่ว่า worst case จริงๆคือ
ค่ะ
1,150 เหรียญ
นี่คือ worst case
ค่ะ อันนี้คือ worst case เพราะว่าจริงๆ ถ้าดูตั้งแต่เทรนด์ถ้าเทรนด์ใหญ่ๆ เราพูดกันถึงในกรอบของทั้งปีนะคะ คือราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ปลายปี 2008 นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
จนถึงขึ้นไปสูงสุด 1,920 เหรียญ แต่ว่าการที่ราคาทองคำปรับตัวลงมารอบนี้นะคะ ลงมาถึง 1,320 เหรียญ ถือว่าปรับลงมา 50%
อืม
นะคะ แต่ว่าถึงในกรอบเทรนด์ใหญ่ๆเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในใช้เครื่องมือทางเทคนิคเข้ามาช่วย การใช้เครื่องมืออย่าง Fibonacci นะคะ ก็ดูว่าการปรับลงมาอีกถึงระดับ 61.8% ประมาณตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
จะอยู่ที่ 1,150 เหรียญค่ะ
อืมนะ
อันนั้นคือด้านกรอบด้านล่างนะคะ แต่ด้านบนก็มองที่ระดับ 1,600 ถึง 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ ถ้าไม่หลุดที่ระดับ 1,300 เหรียญค่ะ
ถ้าไม่หลุด1,300เหรียญสูงสุดของปีนี้มองไว้เท่าไหร่คะ
คือ 1,600 จนถึง 1,650 เหรียญ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผ่าน 1,500 เหรียญไปได้ก่อนค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะเคลียร์กันนะคะสำหรับเรื่องของทองคำแต่ว่าคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกก็ผันผวนกันตลอดเวลาเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณนัทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชม